หนังเรื่องนั้นฉันดูสองรอบเลยนะ
รอบแรกไม่เข้าใจเหรอ
โอ้ยฉันน่ะเหรอจะไม่เข้าใจฉันดูซ้ำเพราะว่าชอบน่ะ
นี่อย่าถามอะไรแบบนั้นนะมันจับจ้วงเกินไปถ้าเราเริ่มคนอื่นก็จะตามพูดเรื่องที่เธอภูมิใจคนเราก็จะตอบดีถ้าถามถูกจุดนะดังนั้นเธอจะตอบดีแน่ถ้าเราถามเธอให้ถูกจุดนะเข้าใจที่ฉันพูดหรือเปล่าฮะ
ค่ะ
นิชา โอ้ยนิชา โอ้ยนิชา ไม่เจอกันนานเลยฉันคิดถึงจังเลยโถน้องจ๋านี่เธอสบายดีหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เออ เออเออตามนั้นนะทุกคนเดี๋ยวฉันตามไปนะ พี่คะ
นี่มาทำอะไรที่นี่ฮะโอ้ย โอ้ยดูสภาพเธอสิไม่เจอกันตั้งนานโอ้ยนมเธอโตขึ้นตั้งเยอะเลยนะเนี่ย
พี่คะเว้นวรรคหายใจให้ถูกหน่อยสิว่าแต่พี่สบายดีหรือเปล่าล่ะคะ
โอ้ยพี่สบายมาก วันๆนะนอนตีพุงอย่างเดียวเลยอะนะ <laughs> แล้วเธอล่ะเธอหายไปอยู่ที่ไหนซะตั้งนานเนี่ยแล้วมาทำอะไรที่เดลีอย่างนั้นเหรอเกี่ยวข้องกับธุรกิจของอาบีหรือเปล่า
ใช่ค่ะและฉันก็ทำงานอยู่ที่มุมไบนะคะ ที่มาก็เพราะว่างานนี้แหละค่ะ
ฮะจริงเหรอโอ้ยบังเอิญเกินไปแล้วนี่ นี่พรหมลิขิตแน่ๆเลยที่พาเธอมาที่นี่เนี่ย
เออ ฉันเป็น พี อาร์ นะคะ
พีอาร์
ประชาสัมพันธ์นะคะพี่
เอาเหรอเออเสียงตามสายในห้างอะไรแบบนั้นน่ะเหรอใช่ไหมฮะอ๋อ
นั่นเรียกพนักงานต้อนรับค่ะ
เออนี่ถามอะไรหน่อยเออนี่ นี่เธอรู้ใช่ไหม ว่าเราน่ะยกขยงกันมาทั้งครอบครัวเธอได้เจอปุรับหรือยังฮะเออ เจอเขาหรือเปล่า อืม
อืมฉันรู้นะคะแต่ว่าฉันยุ่งมาก เลยไม่ได้เจอใครสักคนเลยล่ะค่ะคนแรกที่ฉันเจอก็คือพี่สะใภ้เมตาลินี่แหละค่ะ แล้วฉันก็ยังไม่ได้เจอใครอีกเลยนะ
อ่ะโอเคเออแล้วฉันควรจะบอกปุรับไหมเธออยากเจอเขาหรือเปล่าล่ะเดี๋ยวฉันจะไปตามเขามาให้นะ
อ๋อไม่ค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเออพี่คะพี่ ได้เจอพี่ปราเกียร์บ้างหรือเปล่า
ไม่เลยดิชาแค่เราเจอกันวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณพระเจ้าแล้วนะ ฉันน่ะไม่ได้ข่าวปราเกียร์เลย
ที่อยู่เบอร์โทรหรือว่าอีเมลไม่มีสักช่องทางเลยเหรอคะ
ไม่เลย
ฉันคิดถึงพี่ปราเกียร์มากเลยค่ะ
ฉันก็เหมือนกัน
เอออย่างที่บอกค่ะ ฉันมาทำงานแล้วก็กำลังยุ่งด้วยเอาไว้เจอกันนะคะ
เออจ้า มีแต่คนคิดถึงปราเกียร์
โอ้โอ้
ขอโทษค่ะคือ
เออเออไม่เป็นไรจ้าเออ เชิญไปก่อนเลยนะเออเชิญจ้ะ
เออไม่ค่ะคุณเชิญก่อนเลย
ถ้าอย่างนั้นเราไปพร้อมกันเลยดีไหม เชิญจ้า
เราทำงานหนักเพื่อวันนี้ ถ้าไม่ฆ่าเธอวันนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอีกเมื่อไหร่
โอ้โอ้
ขอน้ำค่ะ
โมฮาเอาน้ำให้เธอทีสิ โมฮารีบไปเอาน้ำให้เธอเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะค่ะ เออคือว่า คือคือฉันมีบางอย่างจะบอก พวกเขานะพวกเขาต้องการที่จะที่จะ
คุณครับ น้ำครับ ดื่มน้ำสิครับผมเอาน้ำมาให้ อืม
เออนี่โรหิตเอาคำกล่าวให้ฉันทีนะคุณโอเคแล้วใช่ไหมคะฉันขอตัวนะ
ครับครับ โอ้ครับ โอ้ครับ ห้ามคลาดสายตาจากปราจีเด็ดขาด ใช่แล้ว ทันทีที่ฉันโทรไป ก็ยิงเธอทิ้งได้เลย
แกพูดถึงใครกันนะ
ไปได้แล้วไปไปบอกให้ไปไงไปสิไป
ใช่แล้ว ฉันเห็นแฟ้มเอกสารแล้วล่ะ ขอบคุณมากนะ
รปภหายไปไหนกันหมดเนี่ยฮะ อยู่ไหนกันหมดเนี่ย
เอาไว้ฉันโทรกลับนะ
บอกแล้วว่าไม่ให้คนนอกเข้ามาแต่นี่อะไรกันเนี่ยเห็บหมัดเหลือบไรเข้ามาเต็มไปหมดแบบนี้เนี่ย โอ้ขอโทษทีนะฟังภาษาคนไม่ออกเหรอดีชา ฉันคงต้องเปลี่ยนรปภแล้วล่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับอดีตของเรานะ หวังว่าเธอจะเข้าใจ
ทำไมจะไม่ล่ะ ฉันเข้าใจอาเลียเธอเปลี่ยนรปภได้นะ แต่ถ้าถามฉัน ฉันขอแนะนำให้เธอเปลี่ยนตัวเองก่อนดีกว่า อันนั้นมันน่าจะเหมาะสมมากกว่านะ
มันไม่เกี่ยวกับฉัน มันเกี่ยวกับมาตรฐานชนชั้น รู้ใช่ไหมว่าเรามันคนละชนชั้นกัน อย่างเธอน่ะจะไปเข้าใจอะไรแล้ว ชนชั้นกลางระดับล่าง เออ ไม่มีอะไรเป็นการส่วนตัว แต่รู้อะไรไหม ช่วยฉันอย่างหนึ่งสิ คราวหน้าเนี่ยช่วยอยู่ห่างฉันเอาไว้ และห่างจากครอบครัวของฉันด้วย
อาเลีย
หืม
เป็นอะไรไปเหรอ ทำไมอยากให้ฉันอยู่ห่างจากเธอนักล่ะ เธอกลัวอะไรเหรอ หรือว่าเธอรู้สึกผิด
ฉันไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้นดีชะ ตราบใดที่ผิดแล้วสำนึกเนี่ยแต่สำหรับอาเลียแล้ว ภรรยาของผู้รับคันนะทำอะไรก็ไม่เคยรู้สึกผิดเลยแล้วเธอล่ะ ตัวเธอเองนะเคยรู้สึกผิดพลาดบ้างหรือเปล่า เคยบ้างไหม
ฉันไม่ได้สูญเสียอะไรไปนี่ นอกจากสิ่งที่ถูกฉกฉวยโดยมิชอบ จากคนที่แพ้แล้วก็พาลคนที่พยายามอย่างหนักในการที่จะขโมยสิ่งที่ไม่เคยเป็นของตัวเองมาก่อนเพื่อให้ได้ครอบครอง
ระวังปากด้วยนะดีชา
ฉันก็ระวังอยู่นี่ไงล่ะ เพราะถ้าไม่ เธอก็คงไม่มีที่ยืน อยู่ในสังคมไฮโซไปตั้งนานแล้ว อาเลีย เธอเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยสักนิด แต่ว่าฉันสิฉันเปลี่ยนไปแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครมาฉกฉวยของของฉันอีกต่อไป ระวังคนของเธอเอาไว้ให้ดีเถอะ อย่าปล่อยออกมาล่ะ
บุญหัวของเธอแล้วล่ะ เพราะนี่คือคอนเสิร์ตของพี่ฉัน แล้วถ้าเจอกันอีก คราวหน้าเธอเละแน่นอน
ที่ไหนเมื่อไหร่บอกมาฉันจะไป เธออาจจะเป็นคนเปิดบทนะแต่ฉันจะเป็นคนปิดมันเอง
ปล่อยลูกสาวฉันนะ ฉันพร้อมทำตามคำสั่งทุกๆอย่าง
อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ ว่าเธอพยายามจะทำอะไรกันแน่ ถ้าเธอเล่นตุกติก ลูกเธอได้ตายอย่างแน่นอน
ไม่มีสัจจะในหมู่โจร
นี่เธอจะพูดอะไรของเธอเนี่ยเช็ดน้ำตาแล้วก็ยิ้มซะเราจะทำตามสัญญากันถ้าใครสงสัยเธอฉันจะฆ่าลูกเธอแน่นอน
แล้วถ้าฉันฆ่าแกแทนล่ะ
เฮ้ย ฉันชอบมากเลย ฉันชอบความมั่นใจของเธอยิงฉันสิยิงเลย แล้วหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเธอรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น คอมมานโดจะมาล้อมจับเธอส่วนคนของฉันเหรอคนของฉันก็จะฆ่าลูกเธอซะเป็นยังไงเล่าจบทั้งคู่เลยฉันจะเก็บพยานไว้ให้โง่ทำไมเล่าเธอจะได้นอนคุกส่วนลูกเธอจะได้นอนในโลง อย่างโง่ไปหน่อยเลยคิดหน่อยสิ เห็นแก่ลูกบ้างว่าทำไมต้องฆ่าวสุธาแล้วทำไมต้องปกป้องด้วยใครกันแน่สมควรมีชีวิตอยู่ ฆ่าวสุธาซะไม่งั้นลูกเธอตายแค่นั้นเองไม่เห็นยากเลยยิงไปสิ ยิงไปเลย <laughs> น่าสงสาร <laughs> ทำตามที่บอกโดยไม่ต้องมีข้อแม้ฆ่าวสุธาซะไม่งั้นลูกเธอตายเข้าใจไหม เอาไปสิ ออกแบบแสงเยอะขนาดนี้อย่างกับคนหิวแสงอย่างนั้นแหละ ปราจีไม่รู้จักฉันสักนิดเดียวคงคิดว่าสปอตไลท์เนี่ยไม่ส่องมาที่ฉันก็จะไม่มีใครเห็นฉันโถ่ ย่าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ ไหว้พระเถอะลูกมีอะไรเหรอ
เป็นไงบ้างครับมีอะไรขาดตกบกพร่องหรือเปล่า
โอ้ไม่มีหรอกจ้า
เออแล้วคุณย่าเห็นปราจีบ้างหรือเปล่าครับ
โอ้เห็นสิเห็นบ่อยด้วยนะ
แล้วเธออยู่ไหนล่ะครับ
อยู่นี่ตอนนั้นอยู่นั่นตอนนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตลกมากเลยครับคุณย่า
ฮ่าตลกตรงไหนก็พูดให้เคลียร์สิ
ผมหมายถึงตอนนี้นะครับแต่ว่าไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ เออดูแลตัวเองด้วยนะครับคุณย่าขอให้คุณย่าสนุกกับงานนะครับ
จ้ะ
เต็มที่เลยนะครับถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกผมได้เลยเดี๋ยวผมมานะ เออนี่สุธี แล้วปราจีไปไหนแล้วล่ะ
เออถามผมทำไมผมจะไปรู้ได้ไง
ก็นายพาเธอไปหาแม่ไม่ใช่เหรอแล้วตอนนี้อยู่ไหนล่ะ แล้วแม่เธออยู่ไหนแม่ลูกได้เจอกันหรือเปล่าว่ายังไง ทั้งคู่อยู่ไหน
แต่ผมไม่รู้จริงๆว่าพวกเธออยู่ไหน
อืมไม่รู้ก็ไม่เป็นไรงั้นฉันไปละ
ฉันจะส่งรูปลูกชายคุณโคลีให้ฉันว่าเขาเนี่ยต้องสร้างปัญหาให้เรา แล้วก็จับตาดู คนในรูปนั้นให้ดีเข้าใจหรือเปล่า
ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นหรอกครับผมรู้ว่าเขาเป็นคนไหน ถ้าหัวหน้าคณะรัฐมนตรีตาย คนที่จะได้ประโยชน์ ก็มีแต่โรหิต
ปุระเป็นผู้แผ้วถางทางให้กับคุณน่ะก็เหมือนกับฉันที่มีโรหิตคอยแผ้วถางทางให้กับฉันยังไงล่ะคะ
โรหิต
อืม อาบีกำลังมาแล้ว
โรหิต
เออว่าไงครับ
ชื่อโรหิตหรือยังไง
เออเปล่าครับ มีอะไรหรือเปล่า
ฉันรู้แผนหมดแล้วเนอะ
งั้นเหรอ
ฉันเห็นนายน่ะเล็งปืนไปที่คุณวสุธา
ไม่เลยผมแค่กำลังมองหาคนที่พยายามกำลังจะทำต่างหาก
ก็นายยังไงเล่า นายทำเพื่อโรหิตใช่ไหม
พูดอะไรของคุณกันเนี่ยฮะงานของผมคือคุ้มกันหัวหน้าคณะรัฐมนตรี
หัวหน้าหรือว่าที่หัวหน้า ไม่ใช่คุณวสุธาแต่เป็นโรหิต เพราะโรหิตจะได้ตำแหน่งเมื่อวสุธาตายใช่ไหม ฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้น
ผมก็จะไม่ปล่อยให้เกิดเหมือนกัน ต่อให้เธอตกอยู่ในอันตรายจริงๆก็ตาม
ฉันทำได้มากกว่านี้ โอ้โอ้
คุณทำได้นะแต่ไม่ใช่ตอนนี้ผมคิดว่าคุณควรต้องพักผ่อนบ้างแล้ว ก่อนที่เขาจะฟื้น อย่าให้ใครเห็นเขาเป็นอันขาด
โรหิต โรหิต
คุณเมระดูเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างมา แต่จะรู้จริงหรือไม่นั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง อำนาจจะตกอยู่ในมือของฉันฉันจะไม่ยอมให้มันหลุดมือไปเป็นอันขาดเรื่องนี้ฉันพลาดไม่ได้ ดี หวังว่าสุธีจะจัดการให้เขาดูแลเขาเป็นอย่างดีเลยนะ
ตามมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ข้างบนไปข้างบนเร็วสิ
นี่เดี๋ยวก่อนสิ
เออ เออครับ
ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยนายต้องคุ้มกันคณะรัฐมนตรีไม่ใช่เหรอ
เออใช่ครับผมเอง
แล้วนั่นใคร
ไอ้นั่นน้องชายผมเขาดื่มหนักไปหน่อยเลยต้องวานคนมาหาม
ดื่มให้พอประมาณน่าจะดีกว่านะแบบนี้คนอื่นก็จะลำบากกันได้ ถ้าเมาแล้วก็อย่าขับรถด้วย เออฉันกำลังหารปภใหม่ฉันก็เลยเอออยากจะได้เบอร์ของนายหน่อยได้ไหมอะฮะว่าไงเอานี่ไปแล้วก็พิมพ์ใส่เครื่องของฉันทีนะเข้าใจไหมฉันไม่ได้พกนามบัตรมานะเข้าใจใช่ไหม
ได้ครับ ไม่เป็นอะไรครับ เบอร์นี้
ขอบคุณมากนะ ไปดูน้องนายเถอะฉันขอตัวก็แล้วกัน
ครับ เกือบไปแล้ว
แม่ แม่คะ คุณ คุณคะคุณมาได้ยังไงเนี่ยพวกแกมันเลวจริงๆเลยนี่ปล่อยเขานะคุณคะคุณ
หยุด
แม่ของฉันอยู่ไหนแม่ แม่คุณคะคุณรู้สึกตัวสิ ฉันจะไม่เงียบหรอกนะอย่ามาขู่ฉันฉันจะไม่เงียบอย่าหวังว่าจะถอยให้เลยนะ
เงียบ
แม่คะแม่ คุณคะ คุณรู้สึกตัวสิ คุณคะ
ปราจี
คุณ
ปราจี ปล่อยลูกสาวฉันไปนะ ปล่อยเธอ
พ่อลูกกันเหรอ
จะทำอะไรฉันก็ทำแต่ว่าปล่อยเธอไปปล่อย
จะเป็นพ่อลูกกันได้ยังไงในเมื่อแม่เธอยอมทำตามคำสั่งเพื่อช่วยลูกต่อให้รักเหมือนลูกแต่ก็ไม่น่าเสียสละขนาดนี้ เป็นอะไรกับแม่นั่นนะเป็นชู้กันหรือว่ายังไงกันแน่ฮะแต่ก็ช่างเถอะ อีกนิดเดียวงานฉัน ก็จะเสร็จแล้ว
แม่ของปราจี แกสั่งให้เธอทำอะไรฮะ
เราอยู่กันเฉยๆ แต่เธอก็แสหาเรื่องมาได้ยินแผนการของพวกเราทั้งหมด จะให้ทำยังไงได้ล่ะก็ต้องเป็นแพะรับบาปไปถ้าเธอไม่ฆ่าวสุธาเราจะฆ่าลูกเธอซะ
พวกแกมันเลว ปล่อยฉันนะปล่อยแม่ฉันด้วย
ใจเย็นก่อนปราจี
ยินดีที่ได้พบกับคุณเมระสวัสดีครับสวัสดี พวกแกทรมานเขาเหรอฮะโอ้เยี่ยมไปเลย
แกมันคนเลวฆ่าได้กระทั่งคนที่เห็นแกเป็นพี่น้อง คนที่มีบุญคุณกับแกแกจะฆ่าคุณวสุธาทำไม บอกฉันมา
<laughs> นี่คุณเมระ แกปูนี้แล้วยังโลกสวยอีกเหรอ ฉันจะฆ่าใครก็ได้ที่สามารถมอบอำนาจให้กับฉัน เพียงเพื่อจะได้เป็นหัวหน้าคณะรัฐมนตรีระหว่างรอคนเก่าตาย <laughs> ฆ่าให้ตายเดี๋ยวนี้แบบไหนมันจะไวกว่าแล้ว <laughs> เธอบอกให้ยิ้มตลอดไม่ว่าข้างในจะเจ็บคนรอบข้างและพวกนักข่าวจะได้เห็นว่าเรานี่มีแต่ด้านดีๆมีมุมมองที่ดีคุณฉลาดมากเลยนะฉลาดจริงๆ คุณรู้แผนหมดเลยโอ้
นี่ แกมาฉันสิฉันจะอัดแกให้ฟันร่วงเลยคอยดู
เอ้ย ใครจะปล่อยให้โง่เล่า คุณทำผมเลือดออกคุณเมระผมไม่ใช่นักมวยปล้ำนะฮะ ผมเป็นนักการเมือง เราสู้กันด้วยสมองรู้จักไหมสิ่งที่อยู่ในหัวกลวงๆของคุณเนี่ยคุณเคยใช้หรือเปล่าเล่าใช้มันบ้างนะคุณมีเหมือนผมหรือเปล่าเล่า
แสดงเก่งนักนะ โฆษณาชวนเชื่อพวกเดียวกันสินะ เฮ้ย ไหนว่าสู้โดยสมองไงฉันรู้ แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ถ้าเกิดอะไรกับฉัน ตำรวจก็จะมาที่นี่ทันทีแกก็รู้ ว่าความเร็วในการทำงานของพวกตำรวจนะขึ้นอยู่กับนามสกุล ฉันน่ะเมระ
เฮ้ยเอาไปไว้อีกห้องหนึ่ง
คุณคะหนูกลัว
ถ้าจะไม่ยอมให้อะไรเกิดขึ้นกับหนูและแม่แน่นอน
นี่ปล่อยนะ หนูไม่รู้ว่าแม่ของหนูอยู่ที่ไหน
ปราจีใจเย็นก่อนเชื่อมั่นในตัวฉัน นี่ นี่